วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายถาวรศักดิ์ รัตนชูศรี สหกรณ์จังหวัดสตูล ได้รับมอบหมายจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการการพิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ ระดับจังหวัด ครั้งที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อติดตามผลการรับชำระหนี้เงินกู้ และการพิจารณาอนุมัติเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ให้แก่สหกรณ์ เพื่อนำไปใช้เสริมสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มีนโยบายสนับสนุนให้แก่สหกรณ์ต่างๆ เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ จากเงินทุนพัฒนาสหกรณ์เพื่อสร้างโอกาสในการพัฒนากิจการสหกรณ์และขยายช่องทางการดำเนินธุรกิจ จังหวัดสตูลได้พิจารณาอนุมัติเงินทุนพัฒนาสหกรณ์ โครงการกู้ปกติ จำนวน สี่ สหกรณ์ ได้แก่ สหกรณ์การเกษตรควนโดนจำกัด สหกรณ์การเกษตรละงูจำกัด สหกรณ์การเกษตรทุ่งหว้าจำกัด และสหกรณ์ควนกาหลง หนึ่ง จำกัด รวมเป็นเงินทั้งสิ้น เก้าจุดแปด ล้านบาท และโครงการกู้พิเศษจำนวน สอง สหกรณ์ได้แก่ สหกรณ์การเกษตรทุ่งหว้าจำกัด ตามโครงการสนับสนุนเงินทุน เพื่อแก้ปัญหาหนี้ และฟื้นฟูอาชีพสมาชิกสหกรณ์ วัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนเงินทุนแก่สหกรณ์ ให้แก่สมาชิกกู้ยืมเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการฟื้นฟูอาชีพ และแก้ปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิก และสหกรณ์การเกษตรเมืองสตูลจำกัด ตามโครงการลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน สานต่ออาชีพการเกษตร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนเงินทุนแก่สหกรณ์เข้าร่วมโครงการเป็นเงินกู้แก่สมาชิกในโครงการ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามแสนห้าหมื่น บาท เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์เป็นกองทุนที่เอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับสหกรณ์และสมาชิก ช่วยให้สหกรณ์ดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดชะงัก และที่สำคัญเป็นเงินกองทุนดอกเบี้ยต่ำ ช่วยให้ต้นทุนทางธุรกิจของสหกรณ์ลดลง เมื่อเปรียบเทียบกับเงินกู้จากสถาบันการเงินอื่นทำให้สมาชิกและสหกรณ์มีรายได้เพิ่มขึ้น และสมาชิกยังได้รับผลประโยชน์ในลักษณะของเงินปันผลและเงินเฉลี่ยคืนเมื่อสิ้นปีบัญชีของสหกรณ์